แอดอาร์ตสวัสดีครับ วันนี้พบเกม The Legend of Tartar ครับผม เป็นเกมแนว Roguelike RPG ครับ งานภาพพิกเซล สะสมพลังพิชิตบอสดันเจียน งั้นเราไปดูกันว่าตัวเกมมีระบบอะไรบ้างครับ หลังจากเข้าเกมมาครับ เราก็จะเจอ UI ค่อนข้างสะอาดตาแบบนี้เลยครับ ก็จะมีระบบค่อนข้างหลายระบบเนอะซึ่งเริ่มเกมมาอาจจะยังไม่ได้เปิดทั้งหมดครับ ต้องเล่นไปสักพักหนึ่ง งั้นเรามาดูการตั้งค่าของเกมครับมุมขวามือบนเนอะ ก็จะมีการตั้งเปิดปิดเสียงครับ เปิดเอฟเฟกต์หรือ mailbox ต่างๆเนอะแล้วก็ language ก็คือภาษา ณ ตอนนี้ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ มีอังกฤษจีนแล้วก็เกาหลี โอเคครับ สำหรับตัวละครหรือมุมซ้ายมือบนก็จะเป็นโปรไฟล์ของเราเนอะซึ่งยังเปลี่ยนโปรไฟล์ไม่ได้นะครับ เป็นตัวละครของน้องทาท่าเนาะ แล้วก็สามารถ Copy ID เพื่อ add เพื่อนได้ แล้วก็จะมีเวลาเล่นทั้งหมดครับ 7 ชั่วโมงของผมที่เล่นไป Power Best Ranking ต่างๆนะก็ชื่อตัวละครนะครับ โอเคสำหรับระบบการตั้งค่าก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม งั้นเรามาดูระบบการเล่นของตัวเกมครับ ก็คือกดที่ Stage Enter ได้เลยเนอะหลังจากกดเสร็จเนี่ยก็จะเป็นด่านแล้วก็จะมี win rate ในการชนะครับผม ถ้าเกิดหมายถึงว่าเรา auto เนาะแต่ว่าเราสามารถบังคับเองได้ครับ แล้วก็กดตรง Mastery เนี่ยก็คือเหมือนกับ skill นะครับที่จะเพิ่มความสามารถจะมี Basic Attack Defense นะก็คือ Basic ทั่วไปเน้นโจมตีเน้นป้องกัน วิธีการเปิดก็คือกดตรงนี้แล้วก็ Register ครับผม พวกนี้คือ Activate ก่อน แล้วก็ Register โดยใช้ Skill Point นะ แต่ว่าตอนนี้ Skill Point ผมหมด เดี๋ยวผมจะไปแนะนำอีกทีหนึ่งในระบบ โอเค งั้นเดี๋ยวกด Stage Start เลยครับ โอเคครับ วิธีการต่อสู้เนี่ย จะดูมุม ซ้ายมือบนครับ จะแบ่งเป็นธาตุไฟลมน้ำเนาะแล้วก็มืดมืดไม่แพ้อะไรเลยครับ ไฟชนะลม ลมชนะน้ำ น้ำชนะไฟนะ ชนะในที่นี้ก็คือเหมือนโจมตีแรงขึ้นบวก 30%แล้วก็จะมีระบบกลางวันกลางคืน แล้วก็เขาเรียกว่าสภาพอากาศมากกว่าครับ ก็จะบอกอยู่ว่าเพิ่ม damage เท่าไหร่ ลด damage เท่าไหร่ ตีช้าขึ้น มีโอกาสคีขึ้น มีโอกาสหลบเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเนาะ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นการเร่งความเร็วดูโฆษณา ก็เร่งความเร็วเป็น 1.3 ได้ครับ ส่วนตั้งค่าตรงนี้ก็คือเห็นไหมครับ เลือกแบบ manual เนาะหรือ auto ก็ขึ้นอยู่กับเรา ถ้าด่านยากก็แนะนำให้ manual ถ้าด่านง่ายก็ auto ไปเลยครับ โอกาสชนะก็ตามนั้น ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น give up กับเล่นต่อนะครับ อันนี้เป็นธาตุมืดเนาะธาตุมืดแปลว่าเราใช้ skill อะไรก็ได้ครับ งั้นผมใช้ ลมแล้วกัน ตรงนี้ skill ก็คือ skill ที่เราเลือก buff นะ ซึ่งเป็นแนว roguelike ก็จะ buff ทับๆได้ครับ Equipment ก็คืออาวุธที่เราสวมใส่ณตอนนี้ครับ Physical skill cooldown reduction ลด buff ก็คือ อุปกรณ์หรือว่าชิ้นส่วนต่างๆ ที่เราเลือกในด่านครับผม เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งเนาะเวลาถ้าสุ่มได้มา โอเคตีดูดเลือดไป นี่ครับก็จะเป็น skill เนาะ โจมตีหนึ่งเป้าหมายครับ skill ธาตุไฟ ก็จะมี delay skill นะ แล้วก็ของต่างๆครับผม ไฟ damage single enemy อีกแล้ว โอเค เน้นไฟแหละ ก็แนะนำให้เลือกธาตุเป็นธาตุไปครับ มันจะได้ซ้ำๆเนาะ แล้วก็จะได้ damage แรงขึ้นครับผม wave ทั้งหมดมีทั้งหมด 10 wave เนาะ หรือ 15 wave ขึ้นอยู่กับด่านนะครับ ไม่เสมอไป สำหรับถ้าเรารู้สึกเฮ้ย buff ไม่ดีเรากดตรง suffer ได้ครับ จะฟรีทั้งหมด3ฟรีทั้งหมด 2 ครั้งนะ จริงๆได้ทั้งหมด 5 แหละ แต่ว่าครั้งที่ 4 ครั้งตั้งแต่ครั้งที่ 3เป็นต้นไปจะต้องดูโฆษณา wave 7แล้วครับ ไม่มี skill เห็นไหมครับ Watch Ad ก็ดูโฆษณาแล้วอาจจะไม่ดูนะ ผมอาจจะข้ามไป จะได้ไม่เสียเวลา ลด damage แล้วกัน ก็แนะนำให้เลือก skill ที่เป็นโจมตีกลุ่มครับผม แต่อันนี้ผมไม่ค่อยมี skill โจมตีกลุ่มเลย อันนี้ก็คือ item เนาะ เป็น buff item ตรงนี้ก็คืออยู่ตรง buff เนี่ยครับ นี่จะอยู่ตรงนี้เนาะ skill ก็คือตรงนี้ที่เราเลือกเนาะแนวของ roguelite ครับ ก็คือ3 buff 3 item skill ไฟ multiple แล้วครับ โจมตีเป็นกลุ่มแล้ว โอเค ก็แอบช้านิดนึง แต่ไม่เป็นไร wave สุดท้ายครับ เดี๋ยวก็เจอบอสแล้ว ลม เพิ่มโอกาสคีดีกว่า เพิ่มลมไปเพิ่มโอกาสคีแล้วก็เพิ่มลมไปที ซึ่ง skill เนี่ยจะได้สูงสุดคือเลเวล5ครับ ถ้าเลเวล5เนี่ยจะขึ้น max เท่ากับว่าเราจะเลือก skill นั้นไม่ได้แล้วเนาะ จังหวะบอสก็จะเปลี่ยนครับผม ให้ดูเราใจขึ้นนิดนึง ยังไงเราเล่นเองก็ชนะครับผม แต่อย่างที่บอกคือเราสามารถกด auto ตรงนี้ได้เลย ถ้าค่าพลังเราสูงเนาะ กราฟิกเนี่ยทำให้ผมคิดถึงเกมไดโนเสาร์ใน Google Chrome ที่ตอนอินเทอร์เน็ตเสียเลย คล้ายๆเลยครับ แต่ว่าต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะสวยกว่าเพราะเขาใส่สีเนาะ แล้วก็มีเพลงที่ชิลมากครับผม สำหรับระบบต่อสู้ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม งั้นเรามาดูระบบของเกมที่เหลือนะครับ ระบบที่เกมที่เหลือเนี่ย อย่างแรกเลยคือ Lobby ครับ Lobby คือหน้าจอหลักเรานะ ก็จะมีพวกที่เป็นจุดแดงๆด้านบนนะ ระบบต่างๆ ตัวนี้ก็คือเป็นพวกรางวัลที่แจกครับ สมมุติถ้าเราเห็นจุดสีแดงตรงไหนเข้าไปได้เลยครับ เพราะว่าเราจะได้รางวัลเนาะ โอเคครับ book เนาะ book ก็คือ จะเรียกว่าเป็น achievement ของอาวุธหรือว่า skill ครับ ถ้าเราเคยใช้แล้วเนี่ยก็กดเก็บได้เลย แล้วก็จะได้เพชรฟรีเนาะ artifact ก็เหมือนกันนะครับ equipment ก็เหมือนกันของสวมใส่เนาะ mission ก็คือ mission ประจำวันครับ แล้วก็ weekly เนาะ แล้วก็กดรับได้เลยครับ ถ้าเราทำเสร็จแล้วเนาะ จะได้ของรางวัล achievement ก็เหมือนกันกด claim all ได้เลยครับ ครับผม พูดง่ายๆคือตรงนี้ก็จะเป็นระบบที่แบบไว้แลกรางวัลของรางวัลถ้าเราเปิดได้ หรือว่ามีทรัพยากรถึงเนี่ย ก็เข้ามารับได้เลยครับผม ได้ทรัพยากรฟรีๆแบบไม่ต้องทำอะไรเนาะสำหรับหน้า Lobby ก็อยู่ประมาณนี้ครับผม โอเคมา character หรือตัวละครของน้องทาทากัน ก็จะมีการอัพเลเวลครับผม ตรงนี้เนาะกดอัพเลเวลเลยก็จะเพิ่ม stat ต่างๆเนาะแล้วก็มี ability เนี่ยก็จะมีค่า status คล้ายๆเกมภาษาทั่วไปครับ Dex Cri Agi Speed Wit เนาะ Luck แต่เกมนี้ก็จะมีบอกอยู่ว่าอัพถึงเท่าไหร่ก็จะเพิ่มความสามารถเห็นไหมครับ ผมอัพ luck เนี่ย ถ้าอัพ luck 9เนี่ยก็จะได้ knockback resistance เนี่ยก็คือป้องกันการน็อกหรือ cri เนี่ย ถ้าผมอัพถึง 9 ครับ ก็จะมี execution rate 5บวก5.5 ครับผม จัดไปครับผม นี่เห็นไหมครับ ก็คือจะเปิด skill นะ skill ไหนที่เปิดแล้วก็จะมีสีครับ บวก cri damage นี่ครับ เห็นไหมครับ เปิดแล้วก็จะมีสีเนาะ อันนี้ก็คือการอัพ status นะ ability equipment ก็ตรงตัวเลยครับ ของสวมใส่สามารถตีบวกได้โดยการกดที่อาวุธนั้นๆครับ แล้วก็กดอัปเกรด แต่ว่าตัวตีบวกผมหมดแล้วนะ ผมอัพไปหมดแล้ว นี่ครับ นี่อัปเกรด แล้วก็มีระบบ merge ให้เข้าใจง่ายๆเลยคือการรวมอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้ครับ แล้วก็เป็นเรื่องเป็นระดับต่อๆไปเนาะ ซึ่งผมแนะนำให้กดเป็นระดับ Legendary ไปเลยครับ แล้วก็ merge all ไป มันก็จะทำการ merge ทุกชิ้นที่ merge ได้ครับ นี่ แล้วก็จะโชว์อาวุธใหม่ของเราเนาะ อันนี้คือ merge ทั้งหมดแล้วที่ merge ได้ ได้อาวุธใหม่แล้ว เราดูให้มันดีกว่าก็คลิกไปเลย ซึ่งการ merge ทีนึงก็จะได้ตั๋วตีบวกด้วยนะครับ เพราะมันเหมือนจะย่อยเนาะ ได้บวก3ครับ แล้วก็สามารถกดลูกศรนะ เพื่อย่อยของได้ครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะได้ตัวตีบวกเพิ่มนะ แต่ก็ยังบวกไม่ได้ costume ก็ตรงตัวครับผม ความสวยงามปีก ถ้าเรา craft ได้ก็แนะนำให้ craft ได้เลยครับ ก็จะมี status เพิ่มนิดๆหน่อยๆครับ แบบปีกที่ผมใส่อยู่เนี่ย ก็จะเพิ่มน้อยสุดนะ เพราะมันปีกแรก โอเคสำหรับระบบตัวละครก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม ก็จะมีอีก 3 ระบบที่เหลือครับเดี๋ยวเราไประบบต่อไปเลยคือ Growth ครับผม หรือว่าการเจริญเติบโตเนาะ ซึ่งระบบตัวนี้ก็จะเป็นการอัปเกรดของตัวละครเราครับ ก็เป็นการอัพ skill นะในฉากต่อสู้ที่ผมบอกไปก็คือเราใช้เนี่ยน่องไก่ในการอัพเนาะ แล้วกด level up แต่ว่าตอนนี้ผมเต็มนะ ส่วน training ก็คือการเอา skill หรือ point เนี่ยที่ได้จากการอัพตรงนี้ครับ ถ้าเราอัพได้เต็ม1เนี่ยหมายถึงว่าเรามีพลังมีค่าเงินเท่ากับ 3 จุด ไม่ใช่เงินสิน้องไก่ 3.15 อัพเสร็จปุ๊บเราก็จะได้1 point แล้วก็ไป training ครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าตอนนี้เขาใช้ 5 อันนี้ใช้ 2 นะ เราก็ต้องอัพค่อนข้างสมควรครับ ก็กด training ตรงนี้ได้เลย ซึ่งตอนนี้ผมเลเวล7เนาะ โอเค งั้นมาดูที่ Artifact ต่อ Artifact ก็คือจริงๆก็เป็น จะเรียกเป็นของใส่สวมใส่ทั่วๆไปครับที่เป็น Artifact นะเครื่องประดับในการใส่ก็จะมีเพิ่มความสามารถครับเห็นไหมครับ Attack Power 85% Fix Damage 0.4 อันนี้ก็เป็น Monster Kill Heal เวลาฆ่า Monster เพิ่ม 1.1 เลือด 1.1 แล้วก็เพิ่มเลือด 85 เนอะสามารถตีบวกได้ โดยใช้ตรงนี้ครับลูกแดงๆ หรือเพชรแดงๆเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเราใช้ไหนเยอะก็กดบวกไปเลยสำหรับ Artifact ก็จะมีระบบที่เรียกว่า merge หรือว่ารวมกันเหมือนกันนะ แต่ว่าเขาจะไม่ขึ้นตรงนี้ครับ เราจะต้องดูนะ เห็นไหมครับ มีชิ้นส่วนถ้าเราได้ซ้ำเนี่ย เราก็กด evo ได้เลยครับก็จะขึ้นเป็น 2 ดาวจาก 1 ดาวเห็นไหมครับ ความสามารถก็จะสูงขึ้นเนาะ แต่อย่างที่ผมบอกก็คือแนะนำให้ใช้ของที่มันเป็นสีทองก่อน ไม่ใช่สีม่วงจะดีกว่าสีทองเนาะโอเคครับ อันนี้เพิ่ม EXP เนาะ แต่ผมอาจจะไม่ได้ใช้เพราะเพิ่ม EXP มันไม่ต้องไม่รีบเนาะ โอเคสำหรับระบบของการเติบโตก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ มาดู Challenge Challenge ให้เข้าใจง่ายเลยคือระบบของการฟาร์มเกมนี้ครับ ก็กด Challenge และการต่อสู้ก็จะเหมือนตรงนี้เลยครับ เหมือน Stage Enter นะ ก็คือสู้ไปจนถึงบอสก็จะได้ของรางวัลต่างๆ Hunting ก็จะได้เงินครับผม Forest ก็จะได้น่องไก่กับเพชรสีฟ้า Boss Rush ก็จะได้เพชรสีแดงเมื่อกี้เนี้ยที่ใช้ตีบวก Artifact แล้วก็เพชรสีฟ้า ระบบการต่อสู้เหมือนกัน อันนี้ผมเลยอาจจะไม่ได้พูดถึงเนาะ โอเค งั้นเราไปดู shop ครับ shop ก็คือกาชาแหละครับ การเปิดนะ ก็จะมีเปิดฟรีนี่ที่ได้จากกิจกรรมต่างๆ แล้วก็มาเปิดได้เลยครับ โอเค ก็จะมีการเปิดทั้งอุปกรณ์ที่เป็น Equipment Box แล้วก็ Artifact Box นะ เวลาเราเปิดได้ถึง step เขาแล้วก็จะมีการันตี4ดาว4ดาวเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเปิด Artifact ให้ดูครับ อันนี้ก็คือ Animation การเปิดเนี่ยค่อนข้างสั้นครับ แล้วก็ไว โอเค งั้นเดี๋ยวเปิดอุปกรณ์ได้สีม่วงมาเนาะ โอเคครับ นี่ก็คือการเปิดเห็นไหมครับ ผมเปิดถึงปุ๊บ ผมก็จะได้ของรางวัลฟรีสีทอง สีดาวมา อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ครับ โอเค ก็จะมีกาชาเนาะ แล้วก็จะเป็นการสนับสนุนผู้พัฒนาเกมครับ เห็นไหมครับ ก็เติมเงินได้เลย มีเลขสวยๆ แล้วแต่ผู้เล่นเลยครับผม แล้วก็ใช้เพชรซื้อเงินได้นะสมมติถ้าเราเงินเราหมดเนี่ย แล้วก็ใช้เพชรซื้อได้ครับ แต่ผมไม่แนะนำนะ ผมไม่แนะนำ period ก็คือจะมีช่วงระยะเวลา limited ก็คือจำกัดเนาะ แล้วก็นี้ทั่วไปครับผม แล้วก็จะมี resource เนาะ พูดง่ายๆก็คือระบบการขายของนะครับผม โอเค งั้นเรากลับมาที่หน้าแรกครับ หน้าแรกเนี่ยเราจะเห็น Portal Reward นะ ก็คือเป็นระบบเหมือน Idle ครับ ก็กดเคลมได้เลย หรือว่า Quick Portal ก็ได้ ก็จะดูโฆษณาเนาะ ก็จะได้รางวัลหรือต่างๆเนี่ย ยิ่งเวลาเยอะก็จะได้ของรางวัลยิ่งเยอะครับ มีหนังสือปุ๊บเราได้ Artifact ใหม่นะ แล้วก็กดเข้ามาได้เลย ก็จะได้เพชรในการเปิดกาชาอีกเห็นไหมครับ ตัวเกมแจกค่อนข้างเยอะครับ สำหรับระบบของเกมนี้จะอยู่ประมาณนี้ครับ ไม่ได้มีความซับซ้อน เล่นได้ค่อนข้างเข้าใจง่าย กราฟิกก็สวยนะครับ